สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้นะครับที่เราจะได้มีโอกาสที่จะอธิษฐานเผื่อพันธกิจของคริสตจักรร่วมกัน ในหัวข้อแรกนะครับอยากจะให้เราทั้งหลายได้มีโอกาสอธิษฐานเผื่อคริสตจักรของเราขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรให้พันธกิจต่างๆที่จะได้รับการทรงนำที่มาจากพระองค์นะครับและก็การรับใช้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะเกิดผลดีให้เราอธิษฐานเผื่อคริสตจักรของเราด้วยกัน หัวข้อต่อไปให้เราอธิษฐานเผื่อคริสตจักรของเราที่จะเต็มล้นไปด้วยสง่าราศีของพระเจ้าขอแผ่นดินของพระองค์ลงมาตั้งอยู่ท่ามกลางเหนือคริสตจักรของเราขอการปกป้องการคุ้มครองของพระเจ้าที่จะอยู่เหนือคริสตจักรของเรานะครับให้เราอธิษฐานเผื่อคริสตจักรของเราด้วยกัน ในหัวข้อต่อไปให้เราอธิษฐานเผื่อสมาชิกคริสตจักรของเราขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรสมาชิกคริสตจักรของเราที่จะมีชีวิตส่วนตัวที่ติดสนิทกับพระเจ้าเป็นชีวิตที่เติบโตและอุทิศชีวิตในการรับใช้พระองค์ให้เราอธิษฐานเผื่อสมาชิกคริสตจักรของเราด้วยกัน หัวข้อต่อไปให้เราอธิษฐานเผื่อสมาชิกผู้ที่เป็นผู้อาวุโสในคริสตจักรขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรให้ผู้อาวุโสที่จะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรให้ผู้อาวุโสมีสภาพจิตใจที่สมบูรณ์ที่เขาจะมีความชื่นชมยินดีแม้ว่าสภาพร่างกายภายนอกอาจจะทรุดโทรมไปแต่ขอให้จิตใจภายในนั้นจำเริญใหม่ขึ้นทุกๆวันให้เราอธิษฐานเผื่อผู้อาวุโสด้วยกัน หัวข้อต่อไปให้เราอธิษฐานเผื่อคณะบุรุษและคณะสตรี ขอบคุณพระเจ้าสำหรับคณะบุรุษและคณะสตรีที่รับใช้พระเจ้าอย่างเข้มแข็ง ขอพระเจ้าอวยพรให้คณะบุรุษและคณะสตรีที่จะมีชีวิตที่เป็นแบบอย่าง และทุ่มเทติดสนิทในการรับใช้พระองค์ เพื่อที่จะเป็นแบบอย่างให้กับเยาวชนลูกหลานในคริสตจักรของเราในการติดตามพระเจ้าต่อไป ให้เราอธิษฐานเผื่อคณะบุรุษและคณะสตรีด้วยกัน หัวข้อต่อไปให้เราอธิษฐานเผื่อวัยทำงานหรือกลุ่มพระคุณด้วยกัน ขอบคุณพระเจ้าสำหรับกลุ่มพระคุณที่เป็นกำลังหลักสำคัญในการรับใช้พระเจ้าอย่างขันแข็งในคริสตจักรของเรา ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรเขาเสริมกำลังเขาในการทำงาน ที่เขาจะพึ่งพากำลังจากพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรคณะพระคุณที่จะเป็นเกลือและแสงสว่างในท่ามกลางที่ทำงานในชุมชนที่เขาอยู่ เพื่อที่พระเจ้าจะได้รับเกียรติผ่านทางชีวิตของเขาทั้งหลาย ให้เราอธิษฐานเผื่อคณะพระคุณด้วยกัน ให้เราอธิษฐานเผื่ออนุชนหรือวัยเรียนด้วยกันนะครับ ในช่วงนี้ยังมีน้องๆหลายๆคนที่ยังอยู่ในช่วงการสอบ ขอพระเจ้าทรงโปรดให้สติปัญญาในการเรียนของเขา ขอให้การเรียนของเขาจะเป็นที่ถวายพระเกียรติแด่พระองค์ ให้เราอธิษฐานเผื่อการเรียน ของคณะอนุชนด้วยกันนะครับ หัวข้อต่อไปให้เราอธิษฐานเผื่อชีวิตส่วนตัวของอนุชนที่จะติดสนิทกับพระเจ้า ถึงแม้ว่าในปัจจุบันจะมีการทดลองการล่อลวงชีวิตของเขาทั้งหลายให้หลงไปจากทางของพระเจ้าที่มากมาย แต่ขอพระเจ้าทรงโปรดปกป้องชีวิตของเขาทั้งหลาย ที่เขาจะเข้มแข็งในทางของพระองค์และสามารถยืนหยัด ต่อกระแสสังคมและค่านิยมของโลกใบนี้ได้ หัวข้อต่อไปให้เราอธิษฐานเผื่อเด็กๆละวีในคริสตจักรของเรานะครับ ในช่วงนี้เป็นช่วงที่เด็กๆทุกคนต้องเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้าน ขอพระเจ้าทรงโปรดให้สติปัญญาให้ความรู้ความเข้าใจกับเด็กๆที่จะสามารถเรียนรู้ได้อย่างเกิดผลนะครับ ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรเด็กๆเหล่านี้ที่จะได้รับการปกป้องที่มาจากพระองค์ หัวข้อต่อไปให้เราอธิษฐานเผื่อผู้รับใช้พระเจ้าในคริสตจักรของเรา ขอพระเจ้าทรงโปรดเสริมกำลังอาจารย์ทวีชัย อาจารย์จุรีรัตน์ และอาจารย์ฟิลิปในการรับใช้พระเจ้านะครับ ขอพระเจ้าทรงโปรดสถิตอยู่ด้วย ให้การรับใช้ของเขานั้นที่จะเป็นพระพรให้กับคริสตจักรของเรา และขอพระเจ้าอวยพรที่ชีวิตส่วนตัวของเขานั้นที่จะติดสนิทกับพระเจ้าในทุกๆวัน ให้เราอธิษฐานเผื่อผู้รับใช้ของพระเจ้าด้วยกัน หัวข้อต่อไปนะครับให้เราอธิษฐานเผื่อผู้ร่วมพันธกิจในคริสตจักรของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ชัยราชนะครับอาจารย์พิชัยนะครับครูเยนะครับอาจารย์เนติอาจารย์พร้อมและผู้ปกครองสมเจตที่จะได้รับกำลังที่มาจากพระองค์ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรเขาที่ได้เสียสละอุทิศชีวิตในการรับใช้พระเจ้าร่วมทำพันธกิจกับผู้รับใช้ของพระเจ้าในคริสตจักรของเราให้เราอธิษฐานเผื่อผู้ร่วมพันธกิจด้วยกัน หัวข้อต่อไปให้เราอธิษฐานเผื่อคณะธรรมกิจคริสตจักรของเรานะครับขอบคุณพระเจ้าสำหรับคณะธรรมกิจที่ได้อุทิศชีวิตและเสียสละในการรับใช้พระเจ้าอย่างขันแข็งนะครับขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรให้คณะธรรมกิจที่จะมีชีวิตที่เป็นแบบอย่างนะครับขอพระเจ้าทรงโปรดให้คณะธรรมกิจที่จะมีสายตาฝ่ายวิญญาณในการบริหารคริสตจักรของเราให้ไปเป็นตามน้ำพระทัยของพระเจ้าให้เราอธิษฐานเผื่อคณะธรรมกิจในคริสตจักรของเราด้วยกัน หัวข้อต่อไปให้เราอธิษฐานเผื่อคณะดนตรีและทีมนมัสการของคริสตจักรของเราให้เราอธิษฐานขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรเขาที่เขาทั้งหลายจะมีชีวิตที่เต็มล้นไปด้วยการนมัสการพระองค์ในทุกๆวันเพื่อที่การนมัสการจะถูกถ่ายทอดออกมาเป็นชีวิตและนำเราทั้งหลายซึ่งเป็นประชากรของพระเจ้าที่จะนมัสการพระองค์ให้เราอธิษฐานเผื่อทีมนมัสการด้วยกัน หัวข้อต่อไปให้เราอธิษฐานเผื่อทีมมีเดียของคริสตจักรของเราในปัจจุบันเมื่อสภาวะสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ทำให้คริสตจักรของเราต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบภารกิจเกือบทั้งหมดเป็นในรูปแบบออนไลน์ขอพระเจ้าทรงโปรดเสริมกำลังทีมมีเดียที่จะได้รับกำลังที่มาจากพระองค์ขอพระองค์ทรงโปรดจัดเตรียมอุปกรณ์ที่ยังขาดอยู่ขอพระเจ้าทรงโปรดเสริมกำลังที่ผู้ที่มีส่วนร่วมรับใช้ที่จะได้รับการหนุนใจได้รับการเสริมกำลังที่มาจากพระเจ้าให้เราอธิษฐานเผื่อทีมมีเดียด้วยกัน หัวข้อต่อไปให้เราอธิษฐานเผื่อกลุ่มอธิษฐานขอพระเจ้าทรงโปรดให้พี่น้องของเราทั้งหลายที่จะมีหัวใจแห่งการอธิษฐานที่เราจะมีชีวิตในแต่ละวันที่จะอธิษฐานขอพระเจ้าทรงนำอยู่ทุกๆเหนือสถานการณ์ในชีวิตของเราให้เราอธิษฐานเผื่อกลุ่มอธิษฐานด้วยกัน หัวข้อต่อไปให้เราอธิษฐานเผื่อกลุ่มอ่านพระคัมภีร์ในแต่ละวันดีไหมครับขอบคุณพระเจ้าที่คริสตจักรของเราได้มีกลุ่มอ่านพระคัมภีร์มากมายมีผู้คนจำนวนมากมายที่ใส่ใจในพระวจนะธรรมของพระองค์และก็ยังมีผู้คนอีกบางส่วนที่ไม่ได้เข้าร่วมแต่ให้เราอธิษฐานขอพระเจ้าอวยพรเขาที่เขาจะมีชีวิตส่วนตัวที่ติดสนิทกับพระเจ้าที่เขาจะไม่ละเลยในการเฝ้าเดี่ยวแต่ขอให้หัวใจแห่งการหิวกระหายพระวจนะที่จะเกิดขึ้นท่ามกลางสมาชิกคริสตจักรของเราอยู่ทุกๆวันให้เราอธิษฐานเผื่อกลุ่มอ่านพระคัมภีร์และหัวใจของผู้คนที่จะติดสนิทในพระวจนะธรรมของพระองค์ด้วยกัน หัวข้อต่อไปให้เราอธิษฐานเผื่อคริสตจักรสายธารรักนะครับขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงได้เริ่มต้นการดีไว้ในคริสตจักรที่นั่นขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรที่สมาชิกคริสตจักรสายธารรักทุกคนที่จะติดสนิทกับพระเจ้ามีชีวิตที่หิวกระหายพระคำของพระองค์ขอพระเจ้าทรงโปรดเสริมกำลังผู้รับใช้ของพระองค์คือคุณครูเยหรืออาจารย์พิพัฒน์ที่จะได้รับกำลังที่มาจากพระองค์ขอพระเจ้าทรงโปรดเสริมกำลังและประทานสิ่งต่างๆที่ยังขาดอยู่ให้กับครูเยเพื่อครูเยจะเป็นคนที่ได้รับใช้พระองค์ได้อย่างเกิดผลนะครับให้เราอธิษฐานเผื่อคริสตจักรสายธารรักด้วยกัน หัวข้อต่อไปให้เราอธิษฐานเผื่อคริสตจักรบ้านร่มพระคุณ เราขอบคุณพระเจ้าที่คริสตจักรบ้านร่มพระคุณได้เป็นเหมือนเกลือและแสงสว่างท่ามกลางชุมชนในแม่โจ้ ขอพระเจ้าทรงโปรดเสริมกำลังอาจารย์สุภาพที่รับใช้พระเจ้าที่จะได้รับกำลังและสติปัญญาที่มาจากพระองค์ ไม่ว่าจะเป็นการรับใช้ก็ดีหรือการเรียนของท่าน ให้พระเจ้าทรงเป็นผู้ทรงนำและเสริมกำลัง ขอพระเจ้าอวยพรสมาชิกคริสตจักรบ้านร่มพระคุณที่จะมีหัวใจที่ติดสนิทกับพระองค์ เติบโตและหยั่งรากในพระคำของพระองค์ ให้เราอธิษฐานเผื่อคริสตจักรบ้านร่มพระคุณด้วยกัน ให้เราอธิษฐานเผื่อมูลนิธิมิตรภาพไร้พรมแดนด้วยกันขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรและเสริมกำลังอาจารย์ปราโมทและอาจารย์ธีรศักดิ์ที่ได้อุทิศตัวในการรับใช้พระเจ้าในการดูแลเด็กๆจำนวนหลายร้อยคน ขอพระเจ้าอวยพรท่านที่ท่านจะมีชีวิตที่ติดสนิทกับพระเจ้าและมีชีวิตที่เป็นแบบอย่างให้กับเด็กๆเหล่านั้น ที่จะได้เห็นพระเจ้าในชีวิตของท่านทั้งหลาย ขอพระเจ้าปกป้องเด็กๆเหล่านั้นจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เพราะเราได้ยินมาว่าช่วงนี้อำเภอเชียงดาวก็ปิดพื้นที่ไม่ให้เดินทาง ขอพระเจ้าปกป้องเด็กๆและเจ้าหน้าที่เหล่านั้นที่จะได้รับการดูแลคุ้มครองที่มาจากพระองค์ให้เราอธิษฐานด้วยกัน หัวข้อต่อไปให้เราอธิษฐานเผื่อพันธกิจด้านการประกาศของคริสตจักรของเรานะครับ เราขอบคุณพระเจ้าที่เราได้มีโอกาสประกาศในพื้นที่ชุมชนแม่เหียและชุมชนรอบๆคริสตจักร ขอพระเจ้าทรงโปรดเสริมกำลังผู้รับใช้ของพระองค์ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์พิชัย ผู้ปกครองสมเจต หรืออาจารย์ฟิลิปในการที่จะทำพันธกิจในการประกาศข่าวประเสริฐให้กับพี่น้องในชุมชนต่างๆที่จะได้ยินได้ฟังเรื่องราวของพระเจ้า ถึงแม้ว่าสถานการณ์โควิดจะทำให้เราทั้งหลายนั้นต้องหยุดชะงักในการทำพันธกิจลง แต่ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานช่องทางและโอกาสใหม่ๆให้กับเราทั้งหลายที่จะประกาศพระกิตติคุณได้มากยิ่งขึ้นในท่ามกลางสถานการณ์เช่นนี้ ให้เราอธิษฐานเผื่อการประกาศในชุมชนด้วยกัน หัวข้อต่อไปให้เราอธิษฐานเผื่อภารกิจด้านเรือนจำและผู้ต้องขัง ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงนำให้คริสตจักรของเราได้มีโอกาสทำภารกิจร่วมกับพี่น้องที่อยู่ในเรือนจำและผู้ต้องขังต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสถานพินิจ ศูนย์ฝึกชาย ศูนย์ฝึกหญิง ทัณฑสถานชาย และทัณฑสถานหญิง ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรและเสริมกำลังผู้ที่รับใช้พระองค์ที่จะได้รับกำลังที่มาจากพระองค์นะครับ ในปัจจุบันนะครับคริสตจักรของเราได้มีโอกาสสอนพระคัมภีร์ให้กับศูนย์ฝึกชายเป็นประจำทุกสัปดาห์ในวันพฤหัสช่วงบ่ายผ่านทางระบบซูม ขอพระเจ้าเสริมกำลังผู้ปกครองสมเจต อาจารย์พิชัย และอาจารย์ฟิลิปในการทำภารกิจครั้งนี้ที่จะได้รับการอวยพรและการเสริมกำลังที่มาจากพระองค์ให้เราอธิษฐานด้วยกัน หัวข้อต่อไปให้เราอธิษฐานเผื่อรายการวิทยุของคริสตจักรของเรา ขอบคุณพระเจ้าที่คริสตจักรของเรายังได้มีโอกาสจัดรายการวิทยุเพื่อประกาศพระกิตติคุณให้กับพี่น้องในชุมชนได้ฟังและได้ยิน ขอพระเจ้าทรงโปรดเสริมกำลังอาจารย์ซันในการจัดรายการวิทยุที่จะนำพระกิตติคุณไปสู่ชุมชนต่างๆ ขอพระเจ้าอวยพรผู้ฟังทุกคนที่จะได้รับกำลังได้รับคำตอบผ่านทางพระวจนะธรรมของพระองค์ให้เราอธิษฐานเผื่อภารกิจด้านการจัดรายการวิทยุด้วยกัน หัวข้อต่อไปให้เราอธิษฐานเผื่อการทำบทเรียนเสริมสร้างชีวิตคริสเตียนนะครับ หรือรายการ YouTube ที่คริสตจักรของเราจะจัดขึ้นในเร็วๆวันนี้ ขอพระเจ้าทรงโปรดเสริมกำลังอาจารย์ชัยราช อาจารย์จุรีรัตน์ อาจารย์ฟิลิป และก็อาจารย์เนติ ที่จะทำภารกิจด้านการสอนพระวจนะธรรมของพระองค์และสามารถถ่ายทอดพระคำของพระเจ้าได้อย่างชัดเจน เพื่อที่จะเสริมสร้างชีวิตของเราทั้งหลายให้จำเริญขึ้นและหยั่งรากในพระวจนะมากยิ่งขึ้น ให้เราอธิษฐานเผื่อภารกิจด้านการจัดรายการ YouTube ด้วยกัน หัวข้อต่อไปให้เราอธิษฐานเผื่อการนมัสการพระเจ้าในวันอาทิตย์นี้นะครับ อาทิตย์นี้จะมีการนมัสการพระเจ้าโดยผู้เทศนาคือศาสนาจารย์จุรีรัตน์แซ่ตั้ง ขอพระเจ้าทรงโปรดเจิมและอวยพระพรท่านที่จะกล่าวพระคำของพระองค์ที่จะเต็มล้นด้วยฤทธิเดชและการเจิมที่มาจากพระองค์ และขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรในวันอาทิตย์นี้ที่คริสตจักรของเราจะมีการจัดพิธีมหาสนิท ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรสมาชิกทุกคนที่จะเตรียมหัวใจให้พร้อมเพื่อที่จะรับพิธีมหาสนิทด้วยหัวใจที่สำนึกและยำเกรงพระเจ้า ขอให้พิธีนี้เป็นพิธีที่จะทำให้เราทั้งหลายได้ติดสนิทและใกล้ชิดกับพระองค์มากยิ่งขึ้น ให้เราอธิษฐานเผื่อการนมัสการพระเจ้าในวันอาทิตย์นี้ด้วยกัน หัวข้อต่อไปให้เราอธิษฐานเผื่อสถานการณ์โควิด -19 ที่กำลังแพร่ระบาดในช่วงนี้นะครับ ขอพระเจ้าทรงโปรดเหยียดพระหัตถ์ของพระองค์ออก ขอพระเจ้าทรงโปรดรักษาผู้ที่มีอาการเจ็บป่วยที่จะได้รับการบรรเทารักษาให้หายด้วยฤทธิ์เดชที่มาจากพระองค์ ขอพระเจ้าทรงโปรดเสริมกำลังบุคลากรทางการแพทย์ที่จะมีกำลังกายกำลังใจและมีความหวังใจที่มาจากพระองค์ ขอพระเจ้าปกป้องพี่น้องเราทั้งหลายนะครับจากการระบาดของเชื้อโรคโควิด -19 ในครั้งนี้นะครับที่จะได้รับการดูแลปกป้องที่มาจากพระองค์ให้เราอธิษฐานเผื่อสถานการณ์โควิด -19 ด้วยกัน และสุดท้ายนี้นะครับให้เราอธิษฐานเผื่อคริสเตียนผู้เชื่อในประเทศไทยทุกคนนะครับขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรคริสเตียนไทยถึงแม้ว่าเราจะเป็นเพียงกลุ่มคนที่เล็กน้อยไม่ถึง 1% ของประเทศนี้แต่ขอพระเจ้าทรงโปรดให้คริสเตียนไทยนั้นที่จะเป็นคริสเตียนที่มีคุณภาพอย่างแท้จริงที่จะลุกขึ้นแบ่งปันและเป็นพยานเรื่องราวของพระกิตติคุณให้กับเพื่อนๆบ้านของเขาที่จะได้รับฟัง ได้ยินและเป็นแบบอย่างทั้งวาจาการประพฤติการดำเนินชีวิตเพื่อที่เราจะเป็นเหมือนกระจกเงาที่สะท้อนพระลักษณะของพระเจ้าให้กับชุมชนสังคมในโลกใบนี้ได้เห็นพระเจ้าผ่านทางชีวิตของเราทั้งหลายขอพระเจ้าอวยพรคริสเตียนไทยที่จะลุกขึ้นและเอาจริงเอาจังกับพระเจ้าดำเนินชีวิตในทางของพระองค์และเป็นแบบอย่างและติดสนิทกับพระองค์ทุกวันเวลาให้เราอธิษฐานเพื่อคริสเตียนในประเทศของเราด้วยกัน ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับคำอธิษฐานที่เราทั้งหลายได้อธิษฐานร้องทูลต่อพระองค์ขอพระองค์ทรงโปรดสดับฟังและตอบตามชอบพระทัยของพระองค์ข้าแต่พระเจ้าขอให้ชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นมีชีวิตที่หยั่งรากในการอธิษฐานในการหยั่งรากกับพระวจนะธรรมของพระองค์และหยั่งรากในการนมัสการเพื่อที่ชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นจะมีความสัมพันธ์ที่ติดสนิทและลึกซึ้งกับพระองค์มากยิ่งขึ้นขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรพี่น้องทุกท่านที่จะได้รับการเสริมกำลังการอวยพระพรที่มาจากพระองค์และข้าพระองค์ทั้งหลายขอฝากข้าพระองค์ทั้งหลายให้อยู่ในการปกป้องดูแลคุ้มครองที่มาจากพระองค์จนกว่าเราทั้งหลายจะสามารถกลับมาพบกันที่พระวิหารร่วมกันนมัสการพระองค์ได้อีกครั้งหนึ่งเราจึงขอฝากทุกสิ่งทุกอย่างให้อยู่ใน ภายใต้การทรงนำที่มาจากพระองค์อธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนครับและเราจะกลับมาพบเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ